สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนสู่บ่องสู่หมอนนำเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้น้องวุ้นสิพาพี่น้องมากินของแซ่บๆเด้อจ้า นั่นก็คือเมนู
เมนูตำหนวดปลาหมึกกระดองหนวดใหญ่ๆครับมื้อนี้โอ้ยพู้นน่ะ
อบอวบ
โอ้โฮ
นานกระเทียมโทนตกป๊อกแลก <laughs> บ่แม่นโปงลางเด้ป๊อกแลกตำหนวดปลาหมึกครับมื้อนี้ โอ้ย หนวด <laughs> ปลาหมึกกระดอง พี่น้องเพิ่นว่าน้องวุ้นน้องวายกินคำน้อยว่าซั่นมื้อนี้จัดเลยครับตอนใหญ่ๆให้เพิ่นเลยมื้อนี้แบบบ่ตัดออกเลย <laughs> เอาเป็นหนวดใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้
คาคอ
ตำใส่กับกระเทียมโทนเนาะแกมกับไข่ลูกเวียดนามครับไข่ห่างหั่ง
ไข่ห่างๆจ้ะ
ที่บริษัทเราขายเองเนาะมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าทางเวียดนามเพิ่นสิหยังเกาะเพิ่นสิปิดประเทศครับก็น่าสิยังบ่หลายครับก็ฟ้าวๆสั่งจองกันเข้ามาเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
บ่ว่าสิเป็นทางคอมเมนต์หรือว่าใดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับไป ฝนสิตกห่ำครับมื้อนี้
ลุย ลุย
ลุย
ตอนจบค่อยขายของเนาะพ่อดำเนาะ
ครับบัดสิจบเพิ่นจั่งขายตอนใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยบัดนี้
อื้อฮือ
ความงามของไข่เรา พวกนี้รูปก็อยากตมปกอยู่เด้อครับ เอาเบิดหน่วย <laughs> ลูก กำลังห่อ
มื้อนี้ถ้าว่าถามว่าแซ่บจักลูกน้องวุ้นขอเป็น100ลูกเลยเด้อจ้ะ เอิ้นพี่น้องก่อน มาแซ่บๆเด้อจ้า
<laughs>
อย่าเอิ้นตอนเบิดก็
ช่วงนี้ ไข่แดงหลายครับน้องวายจัดเลยเด้อครับ
แม่น
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วหิว แม่นบ่
แม่นจ้ะ
หิว จุงเบย
แกมกระเทียมโทนเข้าท่าเนาะ เข้ากันอยู่ครับ
หลอกปอกแป๊กแล้ว
บอกแป๊กบอกแป๊กมาแล้ว
หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับ รุ่นห่อระยะที่2ครับพอดีมุม ผู้ใดบ่กินลูกก็แนะนำเอาลูกออกเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
กินไข่กับปลาหมึกเข้ากันได้พ่อดำ
แม่น
นี่จ้ะไข่
อื้อหือไข่
เป็นได้บัดนี้
แซ่บกว่า อันนี้นะอยากให้บอกว่าคาวอีหลีเด้อพี่น้อง
คาวเดียวเบิด
แม่นจ้า
คาเดียวเบิดบ่ครับ จัดหนวดใหญ่ๆ กรอบแห้งเนาะ <laughs> ข้าวยำ <laughs> โหระพาหอม
แม่นอันนี้บ่
หือ
เอออันนี้ก็กินได้
ไข่แดง
ไข่แดงชุบน้ำตำ
อืม
ตำหยังนะปะตำหนวดปลาหมึก
บาง อืม
น่ากินทั้งคนอ้วนพี่ดอกครับ อันนี้จงไว้คนจอยซะ <laughs> อืม มึงครับ <laughs> อยากจำน้ำนัวอยู่ครับน้ำนัวเบิดมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ใส่ฮอตข้าวปุ้นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมครับ บ่มีไข่บ่มีไข่เข้าเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
น้องวุ้นเห็นไข่เข้าอยู่บ่
เห็นจ้ะ
บ่
เห็นอยู่บางอัน
ครับ อืม คำใหญ่ๆ คักบ่
<laughs> คักที่ได้ยำอยู่นี่นะ
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็แสนที่เย็นสบาย
น้องวายกำลังสิเว้า
บ่
แนมไปปองภูกะโอ้ย
หมอกลง
กะ แม่นงามงาม
ฝนตกเพิ่งเสร็จหมอกลงงามงาม
อืมน้ำหนองหวายแฮ่งงวยงามเนาะ
นี่จ้ะ
อื้อหือโอ้ยโพดจะทูหลาย
<laughs> อืม
มื้อนี้น้องมากินไข่
กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งหวานๆ
พ่อดำส่วนมากพ่อดำอยากขายของอันใดที่ดีที่สุดพี่น้องสิเฮ็ดให้
มาลงทุนที่เมื่อก่อนครับ จังสิขาย <laughs> ลดราคาเนาะ
แม่นจ้ะ หรือส่ำใดล่ะบัดนี้ลดราคานะเหลือส่ำใด
180ส่ำเก่า
<laughs> เพิ่นว่าลดพ่อดำก็ได้
เอ้ามันถูกสุดแล้วเดะ สมตอนใหญ่คักอยู่ดอกครับ กรอบดี
ถ้าไผยังขายถูกกว่าน้องวุ้นอีกนะน้องวุ้นน่ะสิขายลดลงให้พี่น้องอีกก็คือ190
อื้อหือ
ขาย
ได้ค่ากินขนมอยู่บ่น้องวุ้น แค่น้องวุ้นกินซื่อๆนี่น้องวุ้นยังกิน100 200แล้วได้นี่
โอ้ยบ่ฮอด
หมึกกระดอง เปลี่ยนข้างคือ ผิดแต่บ่มีข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้หูบเลย
คิดฮอดข้าวปุ้นมื้อนี้ถ้าเห็นข้าวปุ้นสิยัดใส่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 
ยำแข่งกัน
เบิดละ
มันกรอบหรือมันเหนียว
กรอบ
กรอบจ้ะ
แต่ว่ามันกึดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
สนิทแบบหนวดใหญ่ๆว่าซั่น แบบบ่ต้องตัด เป็นไดคำใหญ่แล้วบ่บัดนี้
เว้าบ่ออกเลยจ้ะ พ่อดำสุดยอดจักโลกมื้อนี้นะ
เว้าน้อยๆกินหลายๆเนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้เอาหน่อไม้มาดีดตาพี่น้องอีกว่านดีดตาพี่น้อง ช่วงนี้ครับพายุครับตกเบิดมื้อ เนาะ
แต่น้องวุ่นก็ไปโรงเรียน
น้องวุ่นก็ไปโรงเรียนย่างไปตากฝน กางคันยูอยู่เด้เนาะ ลูกมันเพิ่นบ่กินครับ เอาแม่คนจอยนี่ครับ
เดี๋ยวพ่อดำ ถ้าคนบ่รู้จักคันยูเราต้องเว้าว่าหยัง
อ๋อล่มครับ
อืม
<laughs> รู้จักอยู่เด้อเนาะ แม่นความน้องวายแท้ ลางคนเพิ่นก็สิถามว่าแม่นหยังคันยูน่ะว่าซั่น ล่มครับ
ฮะ ลม
ลม ซะหน่อยเว้าไปเว้ามาจ้อง
เออจ่องคือหยังล่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องถามอีกเด้อ
ลม
คือลมคือกันจ้ะ พี่น้องว่าเอ้าลมคือหยังแหละ
ล่มก็คือย่างเซนี่บ่
<coughs> ลมก็เจ็บสิพ่อดำ
กรอบแห้งครับ
ลมก็คือที่กองฝน <coughs> บ่แม่นบ่แม่นที่หยังนะ
บ่บนนั่นเนี่ย
ลืมบอก นึกว่าพ่อดำสิเคาะใส่หัว
เอามาแกะให้พี่น้องเบิ่ง
หลายก้า
สดน้ำนัวครับ พี่น้องที่ได้ไปอย่าลืมนะครับ ต้มใส่น้ำเกลือ มันจะเพิ่มความแซ่บ บ่ได้เปลี่ยนหน่วยเด้อครับ <laughs> เนาะกินนำบ่
บ่เป็นหยังจ้ะ เกรงใจย้านพ่อดำบ่อิ่ม
กินกับน้องวายก็ได้
เอา
อ่ะ ให้คนจอยครับไข่แดง แซ่บแบบนี้เนาะ คนอ้วนเด้ครับยังอยู่หน่วยหนึ่ง จงให้คนอ้วน
แต่เป็นคนอ้วนเฉย
โอ๊ยหลุดมือ จุ่มน้ำก่อน
แดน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 
อื้อหือ
แกบ่ออก แกบ่ออกร้องเพลงมาอย่างดี
ออกบ่
เอา
<laughs> ไข่ดาน
<coughs> คือว่า อุ๊ยเคยด่านชายอย่างนี้เลย
เอา เอาให้กันหัว เบิดแล้วบัดนี้
โยโย โยโย
ยั่วๆ แล้วก็ลอยภาษาเหนือให้พี่น้องเบิ่งแหน่บัดนี้ ตายแล้วบัดนี้ลืมแล้ว ว่าจั่งใดน้อ
แม่นลอยจังหู้บ่ <laughs> ลำแต่แต่เอ๊ะลำแต่แต่คือหยัง
ลำแต่แต่เนาะลอยภาษาเหนือ
บอกแล้วเชื่อใจน้องวุ้นได้
อิ่มอยู่บ่
บ่อิ่มบ่เลอ <laughs>
พี่น้องว่าบ่ตำเผ็ดหลายมื้อนี้บ่เอาเผ็ดปานใดครับแต่ก็น้อยหนึ่ง
ขอไปเลยขอไปเลย
แขนไข่
อืม
โอ้ลืมขายของเลยเนาะ
อืม อืม
แต่เด่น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 
โอ้โห
กระเทียมโทนจ้า
ครับ
ของโปรดของแซ่บอบน้ำผึ้ง
แม่น
ถูกแล้ว
กะ มีแต่สามกระปุกเด้อจ้าบ่มีกระปุกเดียวเพราะว่ามันเป็นโปรพิเศษ
อืม
ก็คือ180 บาทเด้อจ้า
ราคาเดียว
มีราคาเดียวในโลกถูกที่สุด
<laughs>
แล้วก็
ส่งฟรีเนาะ
กระปุกใหญ่เด้อจ้ะกะกระปุกใหญ่ปุกหนึ่งกะ180 บาทเด้อจ้ะแล้วก็ค่ะพี่น้องเอาสามกระปุกกะมีโปรโมชันก็คือสามกระปุกกะ450รวมส่งเด้อจ้ะ
ส่งฟรีทั่วประเท
เอ้ยส่งฟรี
ศ
ครับไข่ก็แผงละ400คือเก่าเนาะเอ้า
แม่น
ถ้าพี่น้องสนใจใต้คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อแล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องแฟนคลับเนาะสู่หม่องสู่บ่อนสู่แจครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีเพิ่นว่าแนวนี้อยู่บ่เลย เอ้าอยู่กันไปนานๆครับอยู่นำกันไปนี่แหละเนาะ ซ้ำซาเป็นคนบ่ <laughs> เอ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาติดตามดูแลเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ มื้อนี้ก็ได้เป็น ตำหนวดหมึกกระดองครับสีกรอบๆแน่แกมกับไข่ลูกไข่ห่างๆไข่เวียดนามเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ